โอ้แดดครับ แดดอะไรขนาดนี้ผู้ชม สามสิบหกองศาครับวันนี้ แดดจนปวดหัว CDC เลียบด่วนครับ เลียบด่วน เอกมัยรามอินทราครับ อันนี้คือ CDC คริสตัลดีไซน์เซ็นเตอร์เลียบด่วนครับ มาตอนกลางวันแบบนี้ แดดร้อนๆแบบนี้ เอาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศแล้วกันนะครับ แดดร้อนๆแบบนี้ จอดหลบแดดตรงนี้ครับ ร้อนร้อนร้อนงานวันอาทิตย์ครับผม คริสตัลดีไซน์เซ็นเตอร์เลียบด่วนเอกมัยรามอินทรา แดดแจ่มมาก แต่ต้องเดินเข้าไปหลบแดด ตากแอร์ข้างในดีกว่าครับ เข้าไปหากาแฟกิน เสียค่าแอร์ก่อน ข้างในน่าจะมีร้านกาแฟครับ ด้านในน่าจะมีร้านกาแฟ หาที่หลบแดดแป๊บหนึ่งระหว่างรอครับ CDC เลียบด่วนครับ เข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรครับ ที่เห็นเห็นก็คือเป็นเฟอร์นิเจอร์ครับ ที่นอนหมอนมุ้ง แดดร้อนๆแบบนี้ หาที่หลบแดดก่อนครับ ตากแอร์ก่อนแป๊บหนึ่งปวดหัวเลย แดดแจ่มจริงๆแดดสามสิบห้า สามสิบหกองศาครับ แดดสุดๆเลย CDC เลียบด่วนเดี๋ยวก็ไปตากแอร์ข้างในดีกว่าครับ เข้าไปตากแอร์ข้างในดีกว่าครับ โอ้เย็นเจี๊ยบเลยเข้ามาข้างใน แซนตาร์โฮม หลบแดดก่อนครับร้อน เดินมาหาห้องน้ำก่อนครับ ข้างนอกมันร้อนมาก ห้องน้ำต้องขึ้นมาบนชั้นลอยครับ ห้องน้ำ CDC ต้องขึ้นมาบนชั้นลอยครับห้องน้ำอยู่ไหนล่ะ ห้องน้ำอยู่มุมนู้นครับ โอ้ ข้างนอกแดดแรงมากๆครับเข้ามาหาห้องน้ำเข้าก่อน ระหว่างรอครับสวัสดีครับทุกคน งานวันอาทิตย์ครับ หมดแรงอยู่ข้างนอกแดดมันแรงไม่ไหวปวดหัว เข้ามาหลบแดดตากแอร์อยู่ใน เนี่ย CDC นี่ครับข้างในแอร์เย็นๆหน่อย ข้างนอกไม่ไหวร้อนจะเป็นลม อุณหภูมิ สามสิบห้า สามสิบหก องศาโอ้โหสุดๆเข้ามาเข้าห้องน้ำ นั่งนั่งรอที่หน้าห้องน้ำครับร้อนไม่ไหวข้างนอกร้อนมากๆเลย อันนี้ยังพอ จะตากแอร์พอจะคลายร้อนได้บ้าง ข้างนอกไม่ไหวเลยจะเป็นลม ระหว่างรอครับผมงานวันอาทิตย์ห้องน้ำมาแล้วครับ เข้าไปเข้าห้องน้ำมาแล้ว ด้านที่ติดกับเลียบด่วนมันก็จะร้อนหน่อยครับแดดร้อนแต่นี่พื้นที่ส่วนกลาง ส่วนกลางก็จะร่มรื่นนะครับ ก็คือเข้าจากทางด้านเลียบด่วนเข้ามาประตูด้านหน้าที่เป็นลานจอดรถด้านหน้าติดทางด่วนติดเลียบด่วนนะครับเดินทะลุอาคารเข้ามาก็จะเป็นโซนพื้นที่ด้านในนะครับก็จะมีร้านอาหาร อ่านไม่ออก ร้านอาหารอิตาเลียนนะครับ อันนี้ โซนด้านกลางก็จะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งก็จะร่มรื่นมากเลย ไม่ร้อนเหมือนโซนทางด้านหน้าที่เป็นที่จอดรถนะครับ คริสตัลดีไซน์เซ็นเตอร์ครับเลียบด่วนรามอินทรา เลียบด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับ ก็จะ เป็นทางเดินทะลุอยู่นะครับตรงนี้ก็มีทางเดินทะลุเข้าไป ทางเดินทะลุออกจากด้านหน้ามานะครับจากที่จอดรถทางด้านหน้าที่ที่ติดถนน เลียบทางด่วนนะครับก็จะมีทางเชื่อมทะลุเข้ามาทางนี้ได้ ตรงโซนส่วนกลางนี้ครับจะมีร้านอาหารแล้วก็มีอะไรต่างๆให้เดินนะครับซึ่งก็ ร่มรื่นดีนะครับด้านในไม่ร้อนเหมือนทางด้านหน้าที่เป็นลานจอดรถ ด้านหน้าที่เป็นลานจอดรถก็จะร้อนมากๆมันก็จะมีร้านอาหารมีอะไรอยู่นะครับ โซนด้านนี้ก็จะเป็นทางออกไปอีกด้านหนึ่งที่เชื่อมกันนะครับมีร้านอาหาร ส่วนมากก็จะเป็นกลางคืนนะครับกลางคืนน่าจะนั่นนะอันนี้ร่มรื่นดีครับ บรรยากาศร่มรื่นดีครับผม ร้านอาหาร แล้วก็ร้านกาแฟ ประมาณนี้นะครับ CDC เลียบด่วนครับผมอันนี้ก็จะมีทางทางเชื่อมกันจะเป็นสองโซนนะครับลักษณะเป็นสองโซนก็คือด้านหน้าที่ติดกับถนน เลียบด่วนเอกมัยรามอินทราแล้วก็ด้านในพื้นที่โซนด้านกลางนะก็จะมีพื้นที่แบบนี้นะครับเป็นร้านอาหาร แล้วก็เดินทะลุไปส่วนมากก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นโชว์รูม อ่า พวกเครื่องนอนอะไรต่างๆนะครับ ร่มรื่นดี โซนนี้ร่มรื่นมากเลยครับ ยาวติดกันไปเลยนะครับเดินเชื่อมถึงกันหมด CDC Crystal Design Center เลียบด่วนเอกมัยรามอินทราครับ มันจะเป็นสองโซนนะครับโซนด้านหน้าที่ติดกับถนน เลียบด่วนเอกมัยกับโซนด้านหลังโซนด้านหลังส่วนมากจะเป็นร้านอาหารนะครับเป็นร้านอาหารเป็นร้านกาแฟ ส่วนด้านหน้าจะเป็นโชว์รูมของเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆนะครับเครื่องนอน เฟอร์นิเจอร์ต่างๆส่วนด้านหลังก็จะเป็นร้านอาหาร ส่วนทางด้านโน้นลงไปก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ร้านกาแฟ แมลงต่างดาวนั่นนะครับใหญ่ๆทางด้านโน้นทางนี้ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ทางด้านนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับติดกับ เอกมัยรามอินทรานะครับด้านนี้ด้านนี้จะติดทางด้านหลัง เป็นร้านอาหารซะส่วนใหญ่ แต่บรรยากาศภายในร่มรื่นนะครับ เพียงแต่ว่าด้านหน้าติดถนนจะร้อนหน่อย หน้านี้นะครับ คือน่าจะบรรยากาศดีครับ พาเพื่อนๆมาเดินชมแล้วกันนะครับ งานวันอาทิตย์ครับผม งานวันอาทิตย์ ระหว่างรอ มันร้อนมากครับข้างนอกก็เลยมาเดินภายในเนี่ยครับ หลบแดด แล้วก็เดินไปเข้าห้องน้ำมา อากาศเย็นๆครับ บรรยากาศดี โอเคครับผม พาเพื่อนๆมาเดินชม CDC Crystal Design Center เลียบด่วนเอกมัยรามอินทราครับผม แล้วเราก็จะเดินไปที่รถครับ เดินทางลัดออกไปได้นะครับ มีทางลัดทางเชื่อมกันหลายโซน
โซน
F โซน E นะครับ เป็นโซนอยู่ ร้านกาแฟร้านขายอาหารด้านในก็มีนะครับ นี่ก็บาร์อิตาเลีย ชื่อร้านอาหารอิตาลีนะครับ บาร์อิตาเลียตรงนี้ บรรยากาศดีครับผม ร่มรื่น ลมเย็นดี ผมก็จะเดินทะลุไปตรงนี้แหละ ที่จอดรถผมพาเพื่อนๆมาเดินชมบรรยากาศใน CDC Crystal Design ครับผม งานวันอาทิตย์ โอเคครับผม บ๊ายบายครับสวัสดีครับ เดินออกจาก ข้างในมาครับเจอแดดเลยครับ นี่คือบรรยากาศเลียบด่วนเอกมัยรามอินทราครับผม ระหว่าง standby งานวันอาทิตย์